สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอนคนมีองค์ชอบมาเล่าเรื่องอภินิหารให้ฟังนะ ผมเนี่ย ปวดหัวตรงไหนรู้ไหม คือมันกลายเป็นเพ้ออะตอนหลังอะผมจะ ไอ้มาดีๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าผมไม่ได้มีหน้าที่ฟังเรื่องอภินิหาร ผมมีหน้าที่ที่จะตรวจองค์ตรวจเทพนะคำว่าตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยมันมันไม่ใช่ผู้ฟังเรื่องอภินิหารนะ มันฟังเรื่องว่ามันจะจริงหรือจะเท็จหรือขนาดไหนยังไงอันนั้นมากกว่านะ แล้วหลายๆคนนะชอบมายัดเยียดอภินิหารให้ผมฟังผมเข้าใจนะ นะอย่างเช่นตำนานปู่ฤาษี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ ที่บอกว่าไปที่ไหนก็จะโดนเจ้าลงอย่างเดียว ในความรู้สึกของผม เดี๋ยวผมคืออะไรรู้ไหมเจ้าลงกระตกหลัง <laughs> นะเอาละเดี๋ยวผมจะทำการบูชาองค์เทพก่อน แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะเอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคามามิหัง พระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกาโมปิโย เทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ เทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
โทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายานมหาโอมสีคเนสายานมหา
โอมสีคเนสายนามหา โอมสีคเนสาย นามหา
โอมสีคเนสายานมหา
โอมสีคเนสายนามหา ก็ จะเล่าให้ทุกคนฟังนะ มีคนมาติดต่อผมเนี่ยติดต่อมาเนี่ย มาเล่าเรื่องอภินิหารเนี่ยเยอะมากเลย ผมโดนนะ อาจารย์คะ หนูเนี่ยมีหน้าที่ที่จะช่วยผี ผมก็ถามว่าช่วยยังไงครับ เขาก็บอกว่าเขามีหน้าที่ที่จะพูดคุยเจรจาติดต่อแก้ไขปัญหาให้เราผีปีศาจ ผมบอกงั้นแหละครับนะเขาบอกว่าเขาบอกกับผมว่าอะไรรู้ไหมเขาเป็นสายพญานาคแท้ๆผมก็นั่งฟังนะ <laughs> ก็นั่งฟัง สายสายสีพ่อเจ้าปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาผมบอกว่าแล้ว แล้วเราจะช่วยผีได้ทั้งหมดไหมล่ะครับเราถามเขาอย่างนี้นะย้อนถามกลับเข้าไป เพราะอะไรรู้ไหม เพราะการที่เราจะไปช่วยผีเราต้องมีต้นธาตุของเรา ธาตุของเรานั่นก็คือเราต้องมีการสวดมนต์ภาวนา และแผ่เมตตาในส่วนของเราอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
อืม
ถ้าถ้าเราไม่มีการสวดมนต์ไม่มีการภาวนาเนี่ยไอการที่จะไปช่วยผีหรือการที่จะไปแสดงอภินิหารหรือการเล่าเรื่องอภินิหารต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก เพราะหลายๆคนชอบมาเล่าเรื่องอภินิหารให้ผมฟัง อภินิหารคืออะไรรู้ไหม บอกว่าหนูเนี่ย นั่งอยู่ในห้อง แล้วเห็นรูปปั้นพิฆเนศขยับได้เนี่ยเออผมก็ฟัง บางคนมาเล่าให้ผมฟังว่า ปู่ฤาษี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะลงเขา ผมก็บอกว่ามันเป็นยังไงมันไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิเขาบอกว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเจ้าที่จะลงสิงเขาผมก็ไม่เข้าใจนะ ไปอยู่ไปไปตามห้องนะไปอยู่ในห้อง ห้องเช่านะผมก็ไม่เข้าใจไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะนะ ก็ งงๆนะ ที่ไหนได้มารู้อยู่ไปโรงพยาบาลมาก่อนนะอยู่เข้าโรงพยาบาลมาก่อน ผมก็เลยบอกว่าการที่ผมเนี่ยจะมารับฟังเรื่องอภินิหารของคนเนี่ยมันอยู่ที่ว่า
โรงพยาบาลอะไรบอกไม่ได้ใช่ไหม
โรงพยาบาลระดับประเทศ อยู่ฝั่งธน ผมรู้ ผมเห็น
โรงพยาบาลประเทศไหนประเภทไหนอะคะ
ผมว่าประเทศเกี่ยวกับสมองบอกได้แค่นี้นะ <laughs> บอกมากไม่ได้นะ คือ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะผมเจอนะผมก็มานั่งคิดๆแล้วนะ ไอ้คนน่ะที่อยากจะได้นู่นได้นี่ได้นั่นมันก็วิ่งเข้ามาหาผมถามว่าวิ่งเข้ามาทำอะไร
เขาเขาเล่าว่าอะไรนะเขา เอ่อพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รายล้อมตัวเขาจะ
เขาจะเข้าสิงเขาดูดบุญ
ดูดบุดูดดูดบุญเขา
ดูดบุญ
แล้วบุญเขาจะหมดแล้ว
ใช่แบบเขาเขาทำเสียงอะบุญบุญกำลังจะหมดแล้ว บุญกำลังจะหมดแล้ว บุญ บุญไปแล้วนะผมก็นั่งคิดในใจ มันเป็นยังไงวะ <laughs> ตัวบุญของมันจะหมดเนี่ยนั่งคิดในใจเท่านั้นนะ อะไรวะเนี่ย
เขาก็พูดบอกเขาไปไงวันนั้นนะที่เขาเขาเขามานั่งในบ้านในสำนักเราอะค่ะ
เออเออเออ
เออตอนนั้นตอนนั้นก็ยังมีนะบอกว่าเออตู้โชว์เนี่ยคืออาจารย์เอาไว้ใส่เทวรูปไงเข้าใจไหมเอาไว้ขายเอาไว้ขายเสร็จแล้วคันนี้ยเอาไว้จำหน่ายอะก็คือเขาก็มานั่งอยู่ข้างหน้าตู้แล้วเขาก็คืออาจารย์ทำนั่งโซฟาไงเข้าใจไหมเราก็จะมีที่ว่างๆอ่ะที่ว่าที่พื้นนะเขาก็นั่งที่พื้น
ใช่เอาไว้ใส่เทวรูปอ่า เอาไว้จำหน่ายอ่า เออ
เขาก็กลัว ว่าเดี๋ยวเทวรูปเนี่ยจะมาดูดอะไรเขาอะไรนะมาอะไรนะมา
มาสิง
มาสิงร่างเขา
ผมก็มานั่งคิดในใจมันเป็นยังไงวะสิงร่างไอ้ไม่ใช่อะไรนะ
มาแย่งกันด้วย
ถามว่าชีวิตผมเนี่ยผ่านเรื่องคนทรงมาเยอะไหมผ่านมาเยอะแล้วถามว่าจะลงแต่ละทีเนี่ยมันมันต้องมีบุญสัมพันธ์นะ
อืมอืมเออ
ไม่มีบุญสัมพันธ์มันลงไม่ได้นะอืม
นั่นน่ะ นั่นน่ะแต่แล้วโอ้ก็เลยว่าเออเออให้ให้อาจารย์ท็อปอะบอกเขาในเรื่อง ความจริง ก็คือบุญน่ะ
อืม
ไม่มีวันที่จะ
หมด
เขาเรียกว่าไม่มีวันเขา
ไม่มีวันที่จะโดนดูดไม่มีวันที่บุญมันจะโดนดูดไม่ได้หรอกเอาพูดตรง
คือยิ่งให้บุญที่ยิ่งให้บุญกับกับคนอื่นเนี่ย
ๆอืม
ก็ยิ่งได้กลับมาใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือนไฟที่เทียน
อ่า
ปลายเทียนเทียนเล่มหนึ่งเนี่ย
อ่า
ถือไว้เนี่ย
อืม
ก็ต่อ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 คนละคนละคนละเล่มอ่ะ ต่อไฟกันไปเรื่อยๆ
อืม
แสงแสงไฟก็จะเยอะขึ้นสว่างขึ้น
สว่างขึ้นอ่าว่างงี้อ่านะอืม
อันนี้คือบอกเขาไปแล้วเป็นไงเขาว่าไงพวกอาจารย์ทำได้ดีมากเลย
คือ เออ
ใช่ไหม
อาจารย์ท็อปเฉย
อะไรเขาว่าไงนะ
อาจารย์ท็อปก็นั่งฟังเขาพูดนะเขาบอกว่าเขากลัว
เขาบอกว่าอาจารย์ทำได้ดีมากเลยแล้วเขากราบเท้าอาจารย์ท็อปด้วยนี่นะ
เออ
อืม
คือบางทีเนี่ยผมมานั่งคิดคิดในใจนะ
คือมันคงไม่มีใครคุยกับเขาว่าเราเรื่องจริงอะไรแบบเนี้ย
โลกโลกเนี้ยโลกเนี้ยผมจะเล่าให้ฟังผมเจอนะคนนะ คนที่มาหาผมเนี่ยมีมีอยู่ประมาณสองสามประเภทใหญ่ มาแล้ว
อืม
ต้องการรับขันเลยแล้วหายไปเลยแล้วก็มาแล้วเพื่อให้มาแก้ไขช่วยทุกอย่างนะ
อืม
ก็มาแก้ไขมาช่วยทุกอย่างหมายถึงว่าหนูโดนของไหมบ้านหนูโดนของไหมควรจะทำอย่างไรต่อไปอะไรเงี้ยคือคุณมาถามเราเนี่ยมันก็ถูกระดับหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่ามาถึงอีกคนนึงมาเนี่ยคือเป็นโรคเป็นโรคประสาทมาเลย
เออ อืม ค่ะ อ่าสาม อืม
ถามว่าเป็นโรคประสาทมามีไหมผมเจอผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเอาตรงๆนะชีวิตคนทรงและชีวิตทุกอย่างเนี่ยในโลกเนี้ย ถูกสร้างมาเพื่อจะลงจิตใจถูกสร้างมาเพื่อ
ใครนะอะไรนะอะไรสร้าง
ชีวิตคนทรงเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อจะลงจิตใจคนที่แบบว่าหมดกำลังใจหนึ่งคนที่หาหนทางไม่ได้หนึ่ง
อืม อืม
ถามว่าองค์เทพองค์พยดาทำไมเขาช่วยคนถามว่าช่วยคนเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง ความทุกข์มันล้นโลก เราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราอยู่เนี่ยมีความสุขไหมพรุ่งนี้เราจะมีความทุกข์ไหมเพราะว่าสุขกับทุกข์ เนี่ยถ้าภาพในแนวพุทธศาสนาคือมันไม่คงที่คงรูปอ่ะพูดอย่างนี้นะเพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาใช่ป่ะวันก่อนแวะแวะวันนี้เราอายุผ่านเข้ามาผมเนี่ยผ่านมาสี่สิบปี นะก็นะก็ต้องผ่านต่อไปตามเลขอะที่มันเกิดขึ้นตามวันเวลาแต่ความหมายของการที่มาช่วยคนเนี่ย คนเนี่ยบางคนเขาโทรมาเล่าอภินิหารให้ผมฟังผมก็บอกว่าผมไม่ได้มีหน้าที่ฟังเรื่องอภินิหารนะครับนะผมมีหน้าที่ตรวจตรวจแล้วช่วยช่วยแก้ปัญหาผมไม่ได้มีหน้าที่ที่จะฟังเรื่องอภินิหารบางคนเขาเล่าให้ฟังว่ามีปู่พิฆเนศมาตอนเขาหลับมีลำแสงโพยพุ่ง มี ฉัพพันธรังสีมณีเจ็ดแสง <laughs> ผมก็นั่งฟังนะ <laughs> นั่งฟังในความรู้สึกอะ
อะอะไรมันนี่จะแสบ
เขาเขาบอกว่าเออละละเออพิฆเนศมาหาเขาตอนเขาหลับอยู่กำลังนอนอยู่ห่มอยู่ผ้าบนเตียงแล้วพิฆเนศมันยืนอยู่กลางตัวแล้วก็แสงโพยพุ่งมณีเจ็ดแสงเขาเล่าให้ผมฟังอย่างนี้ผมก็นั่ง
อ่า ใครอ่ะ
นะ
ใคร
คนนั่นแหละก็โทรมาผมก็
อ๋อเหรอ
ผมก็บอกเขาว่าผมก็บอกเขาว่าผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีหน้าที่มาคุยเรื่องแบบนี้ผมมีหน้าที่ตรวจ <coughs> ตรวจแล้วให้ให้คำปรึกษาที่ถูกต้อง
อืมอืม อยากเล่าอะไรไปถามตอนที่โอนเงินมาแล้วแล้วจองคิวแล้วได้คิวแล้วถึงเวลาอะไออย่างเช่นอะห้าโมงเย็นมามาดูกันแล้วเอาเปิดกล้องเลยแล้วก็คุยกันเลยว่านี่อย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ย
อืม นะ เออ
แล้วก็คุยกันเลยอยากอยากรู้เรื่องอะไรถามอาจารย์ท็อปเลย
ที่
อยากเล่าอะไรเล่าเลยนะคะ
ที่ผมเจอนะไม่ใช่อะไรเทพบุกห้องกำลังหลับๆอยู่ดีๆเทพดึงขาผมก็
คือเขาใช่ไหม
เออเขาบอกกับผมอย่างนี้ผมก็นั่งฟังนะเราฟังแป๊บหนึ่งผมก็เลยเออขอวาง <laughs> กดวางทิ้ง ผมก็รู้สึกว่ามีเยอะบางคนเนี่ยเป็นแขกนะเป็นแบบอีกศาสนาหนึ่งเขาต้องไหว้พระผู้เป็นเจ้าเขาเขาให้ไหว้พระเทพฮินดูไม่ได้ เขาก็บอกเขาว่าเขาจะทำยังไงกับตัวเขาดี
อืม อืม
สุดท้ายยังไงรู้ไหมก็มารับขันก็มีผมบอกนะเออผมก็บางทีผมนั่งคิดนะเรื่องอภินิหารเนี่ยไอ้ฟังมันไม่แปลกหรอกแต่ว่า
อืม
ความหนักใจมันตกอยู่กับอะไรรู้ไหมคือผมไม่ได้มีหน้าที่มารับฟังเรื่องอภินิหารมีหน้าที่ที่จะมาแก้ไขมีหน้าที่ที่จะมาถามว่าควรจะรับขันดีหรือไม่รับขันดี ตรวจดูว่าโดนของโดนองค์หรือโดนอะไรจับไหมอันนี้อันนี้คือหน้าที่ของผมนะ
เอออย่างบางคนเนี่ยไปรับขันผิดมาอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไม่ใช่องค์ตัวเองบ้างล่ะขันผีบ้างล่ะมาแก้ไขมาอะไรให้อาจารย์ท็อปแก้ได้นะคะ
อืมอืมอืม
มีอาจารย์ท็อปแก้อะไรบ้างอาจารย์ท็อปบอก
ก็แก้หลายอย่างนะทำน้ำมนต์รักษาอ่าพวกโรคอะไรเงี้ยผมมีเหรียญจำหน่ายอยู่เหรียญยันอ่าเหรียญทำน้ำมนต์
แล้วเวลาอาจารย์ท็อปตรวจองค์ตรวจเทพอาจารย์ท็อปแก้ไขเรื่องอะไรคะ
นะ ก็แก้ไขเรื่องเกี่ยวกับว่าควรจะรับขันหรือไม่รับขันดีเพราะการรับขันเนี่ย ผมสังเกตดูนะ บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยความเชื่อความศรัทธาก็ไม่มี
เอาเอาเอาคนที่เชื่อเขาว่าไปรับขันผิดมาเป็นไงอาจารย์ท็อปจะแก้ยังไง
คือ พอพอรับขันผิดมามันผีมันก็เข้าพอผีเข้าเสร็จผมก็ต้องมานั่งนั่งตรวจแล้วนั่งถามแล้วก็ต้องคอยเอาออกให้เอาออกในที่นี้คืออะไรรู้ไหมเอาออกนี่คือ
อืม อืม
ออกมาเฮ้อะอย่าไปอยู่ให้เขาเดือดร้อนเลยนะ
ไม่ไม่ได้มาคนนั่งคุยกันแบบนี้
เออ
อาจารย์ท็อปไอ้นี่เลย ลงทรงเลย
อืมอืม
แล้วอะไรต่ออาจารย์เขาจำไม่ได้แล้วเหรอ
ก็ไล่อะแหละก็ไล่อะ
อ่ะไล่ไล่
ให้องค์เทพท่านไล่คือผมผมไม่ได้มีหน้าที่แบบไอ้นี่ไง
ใครเข้า YouTube ไปหานะคะอจุดท็อปไล่ผีนั่นแหละ
เออนะ
หรือหรือหรือไทยใหญ่นะอาจารย์ท็อปไทยใหญ่ก็จะเจอจะมีคนไทยใหญ่เนี่ยที่เขารับขันผีมาแล้วมาแก้กับเรา
คือ อืม นะเออ
แก้ไปปุ๊บ เรื่องเงียบเรื่องเงียบปั๊บเลย
โล่ง โล่ง
อืม
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานนะผมก็จะ
อ่ะแล้วจะทำทำอะไรอีก
คือมันหลายอย่างมันอยู่ตามหน้างานทุกอย่างมันอยู่ที่หน้างานอยู่ตามเหตุการณ์ต่างๆ
อืม อืมอืม
ผมก็ขอแนะนำในคำพยากรณ์เมื่อก่อนผมเคยพูดว่าอะไรรู้ไหม
อืม
จะมีโรคระบาดเกิดขึ้นคนก็ด่าผมบอกให้มึงบ้าเปล่าวะเอ๊ะ มึงเต็มหรือเปล่าเนี่ยคนชอบพูดอย่างนี้กับผมนะ
โหขนาดพูดแรงอ่ะ
เออผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
ใครอ่ะ
ฮะหลายๆคน
หลายคนเหรอเดี๋ยวเราไปฟังด้วยนะ
เออเขาหลายๆคนเขาเล่าผมเล่าให้ฟังผมเล่าให้เพื่อนผมฟังเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันจะมีโรคระบาดนะปีหกสามหกสี่นะ
อ๋อยิ่งเพื่อน เพื่อนนะ
หลายๆคน
โหเพื่อนนะเพื่อนสมัยเรียนมาด้วยกัน
แล้ว แล้วสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมพอมันคือ
อืม
มันเป็นคำพยากรณ์พยากรณ์
พยากรณ์
ก่อนโควิดจะมาแต่คนก็ไม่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 เชื่อผมเพราะอะไรรู้ไหมคิดว่าโรคพวกนี้ไม่มีจริงโรคอาวุธที่มันเกิดจากอาวุธชีวภาพไม่มีจริง
อืมอืม
อย่างวันเนี้ยมีคนเล่าให้ผมฟังว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เขาไม่เชื่อเลยว่า สงครามใหญ่มันจะเกิดขึ้นจริงระหว่างต่างประเทศระหว่างจีนกับสหรัฐแล้วก็พวกพันธมิตรต่างๆเขาไม่เชื่ออย่างนี้นะผมบอกว่าเขาบอกเขานึกไม่ออกถึงจินตนาการนี่เขาบอกว่างั้นลองจินตนาการถึงโควิดสิทุกวันนี้มันเป็นยังไงเออโควิดลองจินตนาการไปให้ถึงโควิดสิเขาก็บอกอ๋อเข้าใจเลยโควิดเออถ้าเป็นโควิดก็รู้ใช่ไหมมันเป็นยังไงก็ดูดิเนี่ยตอนเนี้ยโรงเรียนเนี่ยเนี่ยปิดกันสิบเจ็ดโรงเรียนทีเดียวอ่ะนะเพราะโควิดคนไม่เชื่อผมเพราะอะไรรู้ไหมตอนนั้นเขาบอกว่า
เนี่ยตอนนี้เรียนออนไลน์เนี่ย
อืม
ต้องต้องคือจริงๆแล้วการเรียนออนไลน์ผู้ใหญ่ต้องดูด้วยนะอยู่ที่บ้านนะ
เออ
ผู้ใหญ่ต้องให้คำแนะนำด้วยนะ
เด็กไม่รู้เรื่อง
เออไม่งั้นนะคะคือยุคนี้เด็กยุคนี้จะไม่ได้รับการศึกษาที่ ที่ที่เขาเรียกอะไร
ถูกต้อง
ถูกต้องตามหลักสูตรอะ
ตามอักขระเลขยันต์
เหมือนที่เราวัยเราเคยเรียนกันมาโหของอาจารย์โอ้นี่ติวเพียบเลยโรงโรงเรียนพิเศษอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วเรียนพิเศษนะนั่งติดกันแบบโอ้โหแบบในห้องเล็กๆอ่ะ
อ่า
หายใจอยู่แล้วไม่มีอ่ะไม่ยุคนี้ไม่มีอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
เอาละเอาละผมจะเล่าให้ฟังนะ
อืม
มีคนอ่ะโทรมาหลายคนเป็นเป็นส่วนใหญ่เป็นเป็นพวกเป็นมุสลิมก็มีเป็นพี่น้องมุสลิมก็มีนะก็เขาก็แบบบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ให้นับถือเทพนะ ผมก็เออนั่งฟังเขาเออผมเข้าใจเรื่องพระเจ้าไม่ให้นับถือเทพแต่ว่ามันอยู่ในตัวคุณน่ะแล้วคุณจะให้ผมแก้ไงล่ะครับนะอันนี้เรื่องจริงนะหลายๆคนเนี่ยกลัวผมบอกไม่ต้องกลัวหรอกบางคนเป็นคริสต์ มาหาผมผมก็ดูให้นะพอดูให้เช็คให้เนี่ยก็มีอยู่จริงมีพ่อศิวะอย่างเงี้ยนะ แต่ตัวเป็นคริสต์มาตั้งแต่เกิดผมก็บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่ได้เกิดเพราะความบังเอิญนะมันเกิดเพราะว่าบุญสัมพันธ์นะบุญสัมพันธ์นี่คืออะไรรู้ไหมเคยสร้างบุญบารมีร่วมเคยเป็นเหมือนกันร่วม <coughs> คนนี้เขาเป็นคริสต์นะเขาเล่าเขามาเขาทำงานแบบอยู่อยู่เป็นเป็นข้าราชการนะ ก็ มีบุญสัมพันธ์กับองค์พ่อนารายณ์ก็มีนะที่เราเจอมา บางคนก็แบบเออเราเข้าใจเรื่องคำว่าต่างศาสนาแต่ว่ามันสุดท้ายแล้วอะถ้าเรามันคุณเล่าอภินิหารให้ผมฟังแต่ว่าถ้าคุณไม่แก้ไม่ไขอะ ชีวิตมันดำเนินยากเพราะว่าเวียนหัวมั่งอ้วกมั่งบางทีตัวชามั่งบางทีเขาต้องการช่วยคนเนี่ยแล้วมันไม่ได้ช่วยคนตามแนวแนวทางของของของความเชื่อนะมันเลยทำให้เกิดปัญหาตอนหลังก็มีอยู่เยอะนะเรื่องเนี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะผมอ่ะจึงไม่ได้รับฟังเรื่องอภินิหารมากเพราะว่าอภินิหารเนี่ยมันมันแก้ปัญหาไม่ได้ที่แก้ปัญหาได้คืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ให้ผมตรวจพอตรวจเสร็จแล้วจะเอายังไงจะรับขันไหมหรือจะเอายังไงผมจะเป็นคน บอกต่อหลังจากนั้นเพราะว่ามันมีหน้าที่ทุกคนที่มีองค์เนี่ย
ไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ละคน
อืมอืมบางคนเนี่ยต้องมาช่วยคนมันแล้วแต่การช่วยคนแต่ว่าเราจะช่วยได้หรือไม่ได้นั้นมันอยู่ที่ว่าวาสนาของคุณอ่ะมัน
บางคนบางคนเขามีอาชีพหลักของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วอาจารย์เขาจะแนะนำอะไรยังไงหมายถึงว่า
ก็เพิ่มเทคนิคเข้าไปเท่านั้นเอง
เออใช่
อืม
มีคนเป็นครูนี่
อืม
เมื่อวันก่อนอ่ะมีคลิปเขาเรียกอะไรคนมาคอมเมนต์ในคลิปเขาบอกว่า คือคือท่านท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม
เออ
บอกแนะนำไปว่า ให้ไปขายแค่โพสต์หน้าเฟซแค่เนี้ย ใช่ไหมเอาเทวรูปมาวางหน่อยอย่างเงี้ยเอายาสมุนไพรมาขาย
อืมอืม
แล้วบอกก่อนมีโควิดอีกนะ แล้วเสร็จแล้วจำได้ไหมช่วงหนึ่งอะ ฟ้าทะลายโจรขายดีมากเลยอะ ตอนนั้นอะเรายังบอกเลยว่าเออทำไมจ๊อบไม่ไม่ขายสมุนไพรนะไม่งั้นก็รวยไปละ เนาะ
มันมัน
คือเขาไม่ชอบมั้งเขามีอาชีพของเขาอยู่แล้ว
มันอยู่มันขึ้นกับวาสนามันขึ้นกับวาสนาของแต่ละคนเพราะว่า
อืม เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วอาจารย์เขาบอกว่าอยากจะมีโอกาสได้ชี้แจงว่าท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยค่ะคือเขาเขามาคอมเมนต์เหยียดเราที่ว่า มีการสอนการลงทุนด้วยเหรอ
ผมจะเล่าให้ฟังเอาเป็นว่าถ้าใครไปเรียนเรื่องเรื่องเรื่องท้าวเวสสุวรรณตรงๆนะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นธนบดีรวยจากน้ำอ้อยขายน้ำอ้อยเพราะท่านมีไร่อ้อย แล้วท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีในสมัยพุทธกาลนะครับและก่อนพุทธกาลด้วย แล้วถามว่าเออท่านท้าวเวสสุวรรณถ้าท่านไม่ใช่เจ้าสมบัติแห่งประตูคลังผมบอกเลยนะ หลายคนไม่รู้จักอะไรรู้ไหมคือเทพเนี่ย รู้จักภาษามนุษย์ก่อนมนุษย์จะเกิดผมบอกแค่นี้ และมนุษย์ทุกคนน่ะก่อนจะเกิดอ่ะมีบัญชีตายมาเกิดมามามาก่อนก่อนที่จะคลอดออกมาจากท้องแม่อยู่แล้วบัญชีตายมันมากองอยู่แล้วตั้งแต่แรก เพราะอะไรเพราะบัญชีเกิดเมื่อมีเมื่อมีบัญชีเกิดก็ต้องมีบัญชีตายแต่บัญชีตายจะลงมาก่อนบัญชีเกิดอยู่แล้วโดยธรรมชาติโดดมาแล้วคือเขาให้เวลามาไม่เท่ากันแต่คนน่ะไม่เข้าใจ แล้วเดี๋ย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 ว
อ่ะ อืม
คำว่าโพสต์ ผมบอกให้ทุกวันเนี่ยคุณจุดธูปไปบางคนขอขายของออนไลน์ปังๆดีๆแล้วคุณน่ะจุดธูปไปหาองค์เทพอ่ะไปสามหกดอกเอ่ยสิบหกดอกเอ่ยคุณคิดว่าเทพฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่อง หรือว่ามนุษย์เนี่ยไม่รู้จักเทคโนโลยีผมบอกเลยเทพรู้จักเทคโนโลยียิ่งกว่าคนอีกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าที่ศักดิ์สิทธิ์และยิ่งกว่า คอมพิวเตอร์รู้มากกว่าคอมพิวเตอร์รู้มากกว่าเทคโนโลยีทั้งหมดคือความเป็นทิพย์ ความเป็นทิพย์จะมีในผู้ที่สร้างบุญบารมีมาคือคนที่นั่งสมาธิคนที่สร้างบารมีสร้างบุญมาความเป็นทิพย์เนี่ยผมบอกเลยนะพุทธเจ้าเนี่ยอนังคยานุเพนิวาสานุสยานหรือญาณต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจากการฝึกการปฏิบัติและการสร้างบารมีสร้างบุญมาความเป็นทิพย์จึงรู้ไปล่วงหน้าถามว่า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะลงมาตรัสรู้อ่ะข้างล่างเนี่ยห้าแสนปีคุณรู้ไหมว่าท้าวมหาพรหมอ่ะชั้นสุทาวาสอ่ะลงมากันแล้วแล้วมานับดูว่ามีดอกบัวกี่ดอกมีดอกบัวห้าดอกบอกว่าอีกห้าแสนปีจะมีพุทธเจ้าลงมาเขารู้ว่าถึงถึงห้าแสนปีข้างหน้าแล้วคุณบอกว่าเทพพยดาเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ได้ผมบอกเลยนะเอาเลยนะใครจะตายใครจะเกิดอ่ะ
อืม
เอาใครจะตายนะ ไปถามเจ้าหน้าที่ในนรกได้นะถามพญายมราชได้พวกนี้รู้ก่อนรู้ก่อนตายอ่ะ เป็นสิบปีคือพูดง่ายๆว่าแปดสิบปีก่อนเขาจะตายเอาง่ายนะ หนังสืออ่ะที่จดบัญชีความชั่วความดีอ่ะยี่สิบห้าปีมีกี่หน้ารู้ไหมมีเจ็ดหน้า เจ็ดหน้า
แล้วนี้นี่อยากให้บอกชัดเลยว่าท่านท้าวมหาผมไม่ใช่
อืม ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวท้าวเวสสุวรรณเนี่ยโหการค้า
ท่านเป็นหัวการค้า
ที่ว่ามาลงสอนการลงทุนน่ะ
อืม
ที่มาลงทรงอ่ะ
อืม
แล้วแนะนำให้ลูกศิษย์โพสต์ สมุนไพรอ่ะขายของอ่ะ
อืม
สอนการลงทุนให้อ่ะ
อืม
แล้วคุณมาด่าหยาบคายอ่ะ
อืม
อืม
ผมผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันคือมนุษย์สเปโตมนุษย์เปรตมนุษย์ที่ไม่มีความรู้คือมนุษย์หลายๆหลายๆคือมนุษย์อะเกิดมาเข้าใจนะว่ามนุษย์เนี่ย เข้าใจรู้จากอะไรรู้ไหมรู้จากการอ่านหนึ่งรู้จากการเรียนหนึ่งแต่ไม่รู้จักความเป็นทิพย์ ความเป็นทิพย์นี้จะมีในอริยเจ้าอริยบุคคลคนฝึกสมาธิคนฝึกญาณอนังคยานุเพนิวาสานุสีญาณปฐมญาณคือคนที่เข้าเข้าออกห้องกรรมฐานเขาไม่พูดถามว่าไม่พูดเพราะอะไรเพราะว่า ท่านรู้แต่ว่าจริงไม่จริงนั้นเขาท่านยังไม่เข้าใจพวกที่เป็นอริยเจ้าที่เป็นมนุษย์ธรรมดาท่านจะไม่พูดแต่ถ้าอริยเจ้าที่เป็นเทพเป็นพยดาเป็นอะไรแล้วเนี่ยถามว่ารู้ก่อนคนไหมเอาง่ายๆนะเองเขาเห็นหน้าเองเขารู้เลยเองตายเมื่อไหร่เขารู้ทันทีถามว่ารู้เพราะอะไรเพราะเขาถือสมุดบัญชีกันมาแล้วตั้งแต่แรก
อืม
แล้วถามว่าเองจะเป็นโรคร้ายเป็นอะไรเป็นอะไรไหมถามว่าช่วงตัดสินน่ะเราอ่ะจะอยู่ได้นานหรือไม่นานอยู่ที่ไหนอยู่ที่ว่าเองสวดมนต์เปล่าเขาอ่ะเขาฟังเสียงสวดมนต์ทุกวันอ่ะเพราะว่าเขาเขาขึ้นมาฟังกันนะไม่ใช่ไม่ฟังเสียงสวดมนต์ของแต่ละคนนั้นนะจะมีสัญลักษณ์ประจำตัวเฉพาะแต่ละคนอันนี้เรื่องจริง นะคนไม่สวดมนต์น่ะท่านบอกไม่มีไม่มีเหตุแห่งการที่จะยืดอายุท่านพูดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องลุมเรื่องปกติถามว่าลุมเพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้สร้างบารมีในการภาวนาไว้เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ได้สนใจเนี่ยว่าคุณไม่ได้ภาวนาให้เขาเขาก็ไม่เอาด้วยแค่นั้นเอง การสร้างทานบารมีอ่ะมันมันได้ระดับหนึ่งแต่การสร้างสร้างบารมียิ่งกว่าคือการสวดมนต์เทพเทวดาจะเอาพวกคนที่สร้างบารมีแต่เจ้ากรรมนายเวรจะลุมคนที่ไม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 ่ปฏิบัติอันนี้เรื่องจริงครับนะผมพูดให้ฟังเพราะอะไรรู้ไหม หลายๆคนน่ะชอบพูดพูดเพราะความไม่รู้หนึ่งนะ ดอกบัวมีสี่เหล่าฉันใดนะเทพยดาชอบดอกบัวดอกที่สามที่สี่ ส่วนดอกหนึ่งสองอ่ะ ลงนรกไปนานๆครับสบาย นะไปด่าพวกคนน่ะนับตั้งแต่โสดาขึ้นไปอ่ะ
อันอันนี้ด่าคนทรง
ถ้าด่าถ้าด่าคนทรงถ้าคนทรงนั้นไม่มีศีลนะคุณด่าไปคุณคุณก็ไม่ผิด
ก็ด่าอาจารย์ท็อปเนี่ยแหละ
แต่แต่ถ้าคนถ้าคนทรงมีศีลนะท่องสวดมนต์ทุกวันอย่างเช่นเนี่ย วันหนึ่งนะวันหนึ่งเนี่ยเขาเขารอฟังอะไรรู้ไหม นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสวดแค่นี้คุณก็เป็นพวกกับท่านท้าวมหาพกาพรหมแล้ว พกาพรหมเนี่ยคุณรู้ไหมเป็นใครเป็นท่านท้าว วิรุณหก ก่อนจะขึ้นไปเป็นพกาพรหมเป็นเจ้าแห่งนาค แล้วขึ้นไปเป็นพรหมแล้วท่านท้าวมหาชมพูเนี่ยเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วขยับขึ้นไปเป็นท้าวมหาชมพูชื่อชมพูเป็นพรหมประเภทหนึ่งถามว่าเป็นพรหมคุมอะไรคุมโรคระบาดนะ
อ๋อที่บอกว่า ท่านท้าวมหาชมพู
นั่นแหละคือพรหม
คือพรหมที่ดูแลโรคระบาด
โรคระบาดโดยตรง
โควิดทุกวันนี้
ใช่
ถ้าอยากจะขอ
อืม
ขอองค์นี้
ใช่
อืม
ท่านเท้าพูดง่ายๆว่าแต่ละบทนั้นน่ะ
แบบนี้หรือเปล่าคะแบบนี้หรือเปล่า
ใช่แบบเนี้ยเออเป็นพรหม
แบบนี้เลย อืม
ถามว่าคนเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้คนไม่รู้ก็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 พูดกันไปพูดเพราะอะไรเพราะเพราะไม่เข้าใจว่าคืออะไร
องค์นี้ท่านท้าวมหาพรหมนะ
อ่า
อันนี้งานดีนะคะงานเรซิน
เออเออ
ตกแต่งสวยงามสวยหรูเลยนะแบบเนี้ย
อ่ะนะ
สีทองเหลืองอร่ามทั้งองค์นะคะ
เอาละครับนะก็จะไปแล้วอาจารย์โอมีอะไรเสริม
ปลุกเสกเบิกเนตรแล้วด้วยสนใจบูชานะคะนี่ค่ะท่านท้าวมหาชมพู
อืม
พรหม แล้วก็ขอเรื่องโควิดได้
อ่าเอาละครับนะอาจารย์โอมีอะไรเสริมไหม
เสริมนะคะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะตามนี้นะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอ้ สิริ หนึ่งห้าตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาแหละนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ